เนี่ยเฮ้ย
พี่ปอย
มา
โดนลบ
อ้าว
เอา
แท็กหลุด
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
เอา
เอางง
เออ
อุ้ยไม่ต้องตัวปลอมชัดยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ยตาย
ไอ้เหี้ย
ยืนตายเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งบักเลยไอ้เหี้ยตะกี้ เอาไปเกณฑ์ยาผมช่วยไม่ได้แล้ว
โอ้ยเหี้ยชิบหายละ อยู่เหี้ย
ว้า
โคตรกาก
เออ
ตัก
ชุมชนอ่ะ
เฮ้ย
ปอง
ไอ้เหี้ยกูจะแพ้รี่โอ้โหเรียบร้อย
เนี่ยเฮ้ย
พี่ปอย
มา
โดนลบ
โอ้ยตับว่า
ตอนเล่นง่ายเกิน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่เล่นง่ายเกิน
ชิบหาย
ตกใจอ่ะ
เฮ้ยโอ้
นี่
เหี้ยเหี้ย
นี่คือตัวปลอมฉัน
นี่คือตัวจริงฉัน
โอ้โห
เอ้าไม่ตายไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ละกันแบบเท่ๆนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
ทำให้เลย ปั๊บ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 
ไอ้เหี้ย
อามุโต
เออแข็งแกร่งเหมือนกันนะ
ฉันนายก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะ
เฮ้ยเราใครเอาดูดจูเหี้ย
ไอ้เหี้ย
สะกดจิตแล้วดูจู
ไอ้เหี้ยโดนเลย
ชิบหายแล้วก็
ไอ้เหี้ยสกาเลต
อิสเมโท
ไอ้เหี้ยสกาเลโตไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสียงไอ้เหี้ยมันระเบิดเผาไอ้เหี้ย
นี่
เอาเหี้ยโดนเลย ไอ้เหี้ยโอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย โอ้โอ้
เรียบร้อย เออ
ทำให้ระเบิดปั๊บปั๊บปั๊บ
ไอ้เหี้ยแวมไพร์ไอ้เหี้ยมันสมบูรณ์แบบ
ไอ้เอา เตะโอ้
ไม่ต้องนี่ตัวปลอมฉัน
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเลเซอร์
โอ้ยโอ้
เอ้าไปเกตจับอะไร
อ๋อดูด
พวกเขาดูจู่ไอ้เหี้ย
ยี่ชกแม่งแรกเลย
นี่ไง
โดนกูโดนดึงกูโดนดึง โอ้ย
ดูโอไซ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งนักเตะจัดเลย
เหี้ยมันดาริช็อต
โอ้
เรียบร้อยไอ้เหี้ยตัวชนะทางทุกอย่างเลย
เหี้ย ฉวยโอกาสเลยเหี้ย
ตาฟิงเกอร์โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูไม่ตลกกูไม่ตลกกูไม่ตลก
เหี้ย
เล่นไงวะเล่นไม่เป็นเนี่ยเล่นไม่เป็นเนี่ย
แค่ไม่ได้ ไอ้เหี้ย
อุ้ยทำไมมีทักซ้อนกันอย่างนั้นวะ
เฮ้ย
<laughs>
เล่นไม่เป็นเหรอทักโอ้โห
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องขี้วุฒเก็บ
คอมโบคอมโบ ดูเรีย
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
สู้ตรงมีรถไฟดิ
อันนี้ จะต่อยนิ้ว
ไม่ต้อง โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ก็สามารถ
ไม่ให้แตก
อุ้ยเมื่อกี้มันกด C อีกรอบได้นะ
เนี่ยเวอร์จิล I am
Star Platinum The World ที่พูดถึงอ่ะ
ตามไปนั่งเดอะเอิร์ธนะ
โอ้ เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งอวิตาเจ
Star Platinum The World เฮ้ยมันมาแล้ว เออ
ตัวไหนดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ What the fuck อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าเดิม ตะกี้มันน่าจะ hitbox โดน stand มันก็เลย พุ่งไปใส่คน
โอ้ย
ไหน
ไอ้เหี้ยมัน effect the world เอฟเฟก
ไอ้สัตว์
เอ้ยไม่โดนเออ เออ อุ้ยอุ้ยท่าใหม่เหรอ
ดิกกี้นิก
นี่
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ30กด skill V ต่อ ไม่ได้
เอา ปลาเสาใช่ไหม
I am defeated all my name
ใช่
จะโดนเสาไหม
Burning bird
นี่ปลาเสา
เสากระโด
โอ้
เอาเออเออ
มานี่
เอาเรียบร้อย เอาโดน
โน
เอาโดน
เฮ้ยโดน
โอ้ยโอ้โห
เชี่ย ปาดคอ
เลย
คีร้านเนี่ย
ไอ้